สวัสดีครับ วันนี้ครัวอิ่มเจริญนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเสนอเมนู พะแนงเนื้อนะครับ ไม่ได้ทำนานนะครับพะแนงเนื้อ ยังไม่เคยทำออกคลิปด้วยมั้ง นะครับ ดูวัตถุดิบนะครับ มีเนื้อนะครับ ประมาณ8 ขีดนะครับ แล้วก็มะเขือพวงนะครับ แล้วก็พริก จินดา มะกรูดฝอยนะครับ แล้วก็พริกแกงฮังเลพริกแกงพะแนงนะครับ แล้วนี่ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะครับ กับ ช้อนหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีกะทินะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลานะครับ มีแค่นี้นะครับ นี่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ปึ๊บ นี่นะครับ เราตั้งกะทินะครับผัดกะทิ ให้หอม ให้มันแตกมันหน่อยนะครับ นี่นะครับ พอกะทิเริ่มหอมแล้วนะครับ งั้นเราใส่พริกแกงพะแนงเข้าได้เลยครับ นี่ พริกแกงพะแนงซื้อมา20 บาทนะครับ นี่ ใส่ผัดเข้าไปได้เลยครับ เอาไง นะครับ นี่ไม่มีอะไรมากนะครับ ผัดให้มันหอมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน เอาละครับ นี่เราเตรียมเครื่องเราเรียบร้อยนะครับ เราใส่หัวกะทิเข้าไปหน่อย นะครับนี่ ผัดครับ หอมแล้วครับใส่เนื้อไปเลยครับ ปุ้ม ไปเลยครับผัดไปเลยครับ นะครับ แต่สูตรของผมนะครับผมชอบปรุงรสเข้าไปเลย เพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อนะครับ น้ำตาลที่เรานี่ใส่เข้าไปนะครับ น้ำมันหอย นะครับ ประมาณช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาหน่อยครับ พอ นี่หอมแล้ว ครับผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดมันเข้าเนื้อ ง่ายๆครับเมนูนี้ ค่อยๆเหยาะครับกะทิ ค่อยๆเหยาะ นะครับเหยาะแล้วผัดไป โอ้ยหอมครับ เหยาะแล้วผัดไป นะครับเข้าเนื้อนวลเรื่อยๆนะครับ นี่นะ นะครับ ยอดไหม นะครับ เรามาดูกันครับ นะครับ เราเตรียมของมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พอมันหอมมันเริ่มสุกเนื้อมันสุกง่ายครับ ยังไม่สุกมากเดี๋ยวมันแข็ง นะครับเราก็ใส่ไปเลยครับที่เหลือ นี่ เรียบร้อยครับ พอ น้ำมันเริ่ม เข้าเนื้ออีกทีนะครับเราก็ใส่มะเขือพวง นะครับ ใส่มะเขือพวงลงไปได้เลย ต้องให้น้ำมันเดือดทีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะ เรียกอะไรนะ นี่มันจะ ดำ นะครับ โอ้เนื้อเนียนใช่ครับ นะครับ โอ้โห นะครับ ใส่มะเขือพวงไปเลยครับบึ้ม นี่ มะเขือพวงไม่ต้องให้มันสุกมากครับ กรุบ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  นี่ ครับ นะครับ เดี๋ยว อย่างคลิปที่แล้วที่พูดไปนะครับ เดี๋ยวครัวอิ่มเจริญจะไปเปิด ข้าวแกงนะครับ แถวโรงพยาบาลพระสมุทรนะครับปากน้ำเมืองปากน้ำเมืองปากน้ำนะครับ แถวหน้าร้านนวด แผนโบราณนะครับ ใครเมื่อยล้าก็ไปนวดครับ ร้าน ของแฟนผมเองครับ แล้วก็น้องสาวนะครับ ช่วยกันทำอยู่ ก็เลยไปอาศัยร้านเขาครับ แล้วก็ โรยหน้านะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จ นี่ นะครับ พะแนงเนื้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ แกงพะแนงเนื้อนะครับ สไตล์ครัวอิ่มเจริญนะครับ นี่เป็นไงครับ เนื้อนุ่มๆนะครับ แล้วก็ มะเขือพวงกรุบๆกรอบๆนะครับอย่าให้มันสุกมากนะครับ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยครับ แวบ นี่ พะแนงเนื้อนะครับ สไตล์ครัวอิ่มเจริญนะครับ ยังไงฝากไว้ในอ้อมใจ พี่ๆน้องๆด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงไปเปิดร้านยังไงแล้วเดี๋ยว ไม่ได้เปิดร้านนะครับทำสักอย่างสองสามอย่าง ไปไว้ ให้ลูกค้าหายคิดถึงนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกินข้าวครอบครัวมีความสุขนะครับ มื้อเย็นสำคัญเสมอนะครับ ยังไงฝากติดตาม YouTube ครัวอิ่มเจริญด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วก็ เพจ Facebook ครัวอิ่มเจริญนะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมนะครับ อิ่มเจริญนะครับ อรรถการ ธนะบุญนะครับ เข้าไปดูกันนะครับ ติดตามกันนะครับ มีข่าวสารอะไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ